Maybe a big opportunity. Still a lot to do. Oh, it's a foul! The last window of opportunity to earn the championship.
หัวอะไร ยิงเลยเพื่อน
เฮ้ย ผมว่าเล่นเร็วดีกว่าเนี่ย
โยนเลยเพื่อนรอเสาสองเต็มไปหมด
เฮ้ยจ่ายเลยเนี่ย
เชื่อผมคนรออยู่ มั่นใจเลยบร
นี่เกมมาแล้ว
บอลเข้าก็ต้องดิครับ
เติมเพื่อนเติมความสนุก คอเดียวกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปไหนต่อล่ะ
ไปหาเซาเกตหน่อยเซาเกตเขาไม่อยู่แล้ว
สุดท้ายแล้วฮะก็ต้องไปไม่รู้ว่าเพราะทนกระแสไม่ไหวหรือว่าตัวเขาเองคิดว่าเฮ้ยพอแล้ว
คุณคิดว่าอะไร
ผมคิดว่า2อย่างควบคู่อ่ะ คือมีกระแสไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็ตัวเขาเองรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าลงตอนนี้ก็โอเคนะเพราะผลงานเราก็ โอเคแบบคนไม่ชอบอ่ะแต่มันมีผลงานอ่ะเข้ารอบชิง2ครั้ง แต่ผลงานเดี๋ยวนี้ไม่น่าประทับใจว่ะเป็นรองแชมป์2ครั้งในรอบ3ปี
แต่ก็อย่างที่บอกก็ไกลสุดนะ
ใช่แล้วก็เขาก็พาทีมชาติอังกฤษเนี่ยฟุตบอลโลก4ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศ
ใช่ก็คือไกลสุดอะ
ใช่
ไกลสุดอะบอลโลกก็เข้ารอบ4ทีม
แพ้ฝรั่งเศส
แล้วก็ยูโรก็2ปีติดเลย
เข้าชิง
ก็ผลงานไกลสุดแต่ว่าไม่
น่าประทับใจคือคนมองว่าตอนนี้
บอลไม่สนุกอะบอลเซาเกตมันไม่สนุกอะ
อันนี้ผมฟังฝรั่งเขามานะที่อังกฤษเขาจะพูดกันเนี่ยเขาจะมีเสียงแตก2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยคือบอกว่าจริงๆเซาเกตควรจะได้รับการ respect หรือการยอมรับการนับถือมากกว่านี้เพราะว่าด้วยการสิ่งที่เขาทำมาแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าคือที่ทำมาก็จริงแต่มันไม่ได้ประสบความสำเร็จไงมันแค่ได้ลุ้นเฉยๆมันไม่ได้แชมป์อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะณตอนนี้ที่เซาเกตออกไปเนี่ยหลังจากนี้เซาเกตจะได้รับการ respect มากขึ้น เพราะคนจะพูดถึงเขามากขึ้นในมุมที่แบบเฮ้ยเป็นรองแชมป์อะไรอย่างงี้ใช่แต่ถ้าเขายังเป็นอยู่เนี่ยด้วยภาพที่มันออกมาในการเล่นอ่ะมันก็จะโดนตีผมว่าเฮ้ยมันไม่ได้อะไรเงี้ย ซึ่งถามว่าผมว่าก็เป็นการลงที่ก็สวยอยู่นะ
ก็สวยอยู่ผมว่าจังหวะก็ดีอยู่แหละ
แล้วมันก็คือแบบ
มันดันไปติดตรงที่ว่าคนดูอ่ะไม่สนุกกับบอลเซาเกต
ใช่
มันเลยแบบ อย่างนี้ได้ไม่เต็มที่ถ้าสมมุติว่าเซาเกตทำผลงานได้แบบนี้แล้วรูปแบบการเล่นของทีมมันดูใจสู้วิ่งสู้ฟัดมีลูกล่อลูกชนที่ดีกว่านี้ผมว่าเซาเกตจะได้รับการ respect มากกว่านี้
ใช่
ใช่ไหมคิดเหมือนกัน
ถูกต้อง
ก็ถามว่าพี่ซอเคยดิวไหมครับ
ดิวโหดิวก็มีบ้าง
บ่อยซออะ
สมัยก่อนนะสมัยก่อนดิวบ่อยใช่เพราะว่ามัน มันต้องเจรจาก่อนนะไม่งั้นมัน
เจรจาธุรกิจนะมันต้องแบบ
บางที
คือถามราคาก่อนหรือว่าถามคุณภาพ
ถามคุณภาพก่อนขอคุณภาพว่าตรงไหม
ดูต้องดูคุณภาพมันเหมือนนักเตะเราดูต้องดูเลยนักเตะฟอร์มแบบนี้เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่
ว่า คุณเสนอมาแบบนี้แล้วดูซิว่ามันตรงกับสิ่งที่คุณเสนอไหม
มัน ถูกต้องมันต้องดิวราคาพวกนั้นก่อน
คุณบางทีคุณส่งภาพแบบนี้มาเนี่ยเอ้ยภาพนักเตะตัวจริง
แล้วพอให้มา
เหมือนอย่างนี้หรือเปล่า
test จริงเล่นไม่เหมือนที่ส่งมา
เอ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์กับผมไงผมก็ต้องดีลก่อนไง
เฮ้ย นักเตะ ไม่นักเตะ ไม่ตรงปกนะนักเตะคนนี้นะ
ไอ้เราต้องดีลราคาก่อนด้วยแต่ไม่งั้นถ้าไม่ตรงปกผมอีกราคาหนึ่งนะ
เฮ้ยงั้นผมราคาหนึ่งนะ
มาจ่ายราคาเต็มไม่ได้นะเรื่องฟุตบอลนะเรื่องฟุตบอลนะเรื่องนักเตะนะ
คุณบังอยากฟังมุมมองเรื่องเอ็นโซ่ครับ
เอนโซ่ก็หนักอยู่นะคือตอนนี้เรื่องของการเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติตอนนี้นะผมบอกเลยว่ามัน
เออไปเอนโซสักหน่อยไป เอนโซสักนิดนึงไป
เป็นเรื่องที่ sensitive มากแล้วมันจะโดนลงโทษหนักด้วยต่อให้คุณทำจริงๆหรือเจตนาไม่เจตนาเนี่ยแต่คุณทำไปแล้วเนี่ยมันออกสื่อไปแล้วอ่ะมันไปรบกวนจิตใจคนอื่นแล้วเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องร้องหน้านี้เหมือนจะร้องไห้ไม่ต้องร้องนะเอนโซผมชอบเขานะเพราะว่าเขาเท่หล่อ
ผมก็ชอบเขา
สไตล์การส่งการสัก
คุณไม่ต้องทำหน้าเศร้าแล้วนะ
อย่าทำหน้าเศร้าน้ำตาอย่าคลอ
คุณทำตัวคุณเองนะ
เพราะคุณไปฉลองแล้วร้องเพลงนี้เพลงเยอะแยะคุณไม่ร้องคุณไปร้องเพลงแบบนี้ได้ยังไง
คุณทำตัวคุณเองนะเนี่ย
คุณอาจจะไม่ตอนนั้นคุณอาจจะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาแต่เนื้อเพลงมันเป็นแบบนั้นน่ะ
ใช่ คุณรู้ไหม
คุณไลฟ์สดมันต้องรู้อยู่แล้ว
เอนโซคุณรู้ไหมเพื่อนคุณ unfollow คุณไปเยอะแล้วนะ
ใช่โฟฟาน่าเพื่อนที่ร่วมทีมยังนี่คุณเลยอ่ะ
เพื่อนร่วมทีมคุณ unfollow คุณแล้วคุณคิดว่าเขาจะส่งบอลให้คุณเหรอ
คือถามว่าตอนนี้เขาก็คุยว่าถ้ากลับมาในทีม มาเลสกาเรียกไปคุยเอนโซขอโทษทุกคนต่อหน้าเพื่อน
ผม มันฝังไปในใจแล้วครับ
ๆมันมีรอยแผลแล้ว
ผมยกตัวอย่างหนึ่งเคสได้ไหม
ได้
เมสันกรีนวูด
ถูกต้อง
คดีความของเขาต่อให้สุดท้ายกลับมาคบกับแฟนคนเดิมด้วยนะ
ยอมความกันแล้ว
ทุกอย่างยอมความทุกอย่างแล้วนะมันฝังเข้าไปอยู่ที่หัวใจแล้วครับ
ทุกวันนี้ยังเล่นในอังกฤษไม่ได้นะ
ไม่ได้นะครับผมมันฝังแล้วนะครับ
ต้องออกไปเล่นที่อื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มัน sensitive มากอาจจะเล่นด้วยกันได้อยู่แต่ว่า
หันไปแบบ
ในใจอ่ะ
<laughs> จังหวะแบบจะยิงแล้วแต่เอนโซตรงนั้นจะยิงหันไปเอนโซยิงเข้าแน่หันไปเฮียเอนโซมึงเหยียดกู
ยิงเองดีกว่าปึง
กูยิงเองข้ามคาน
คือเรื่องนี้มัน sensitive มากไงยิ่งสมัยนี้มันไม่ได้
มัน ได้มันไม่ได้มันไม่ได้จริงๆ
แล้วตอนนี้คือเขาไม่ใช่แค่เอนโซคนเดียวนะใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในไลฟ์นั้นแล้วร้องเพลงนี้ โดนเกือบหมดเลยนะ
โห
แล้วตอนนี้ไอของเราเนี่ยคือลิซันโดมาร์ติเนสก็อยู่ในไลฟ์ด้วยแต่ตอนนั้นน่ะวิดีโอคอลอยู่กับ
อยู่เหรอ ภรรยาเหรอ
แฟนเนี่ยภรรยาไม่รู้แล้วมันแล้วปากมันขมุกขมิบเขา
เหมือนรอด เขา ร้องเพลงหรือเขาคุยกับเมียเขา
ก็นี่ไงแต่ทุกคนเขาบอกว่าถ้าเขาถือโทรศัพท์อย่างเงี้ยเขาคุยกับเมียอยู่หรือเปล่า
อ๋อสมมติว่าเมียเขาอยู่ในจอแต่เพลงกำลังร้องอยู่เขาอาจจะแบบ
ผมก็ไลฟ์
แบบ
ก็เป็นไม่ได้ร้องให้เมียฟังด้วย
ก็เป็นไปได้แล้วแบบอีกเวนึงก็คือทำอะไรอยู่
อีเวนต์นี้คือคุยกับเมียอยู่ แต่เองนี่
นี่กำลังกลับแล้ว
เนี่ยไลฟ์มันอยู่เดี๋ยวเพื่อนๆไลฟ์อยู่แต่
เนี่ยมันไลฟ์กันอยู่ร้องเพลงกันอยู่เนี่ยสนุกเลยแต่ผมไม่ร้องนะเธออย่างนี้อาจจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ก็
ก็แบบ อะไรอย่างนี้
อย่างนี้
แต่คนที่รอดเนี่ยตอนนี้คือพวกที่มีชื่อหน่อยก็อย่าง
เชี่ย กานาโชเป็นไงกานาโช
กานาโชรอดไม่อยู่ในภาพ เมสซี่รอบ
คุณว่าการนาโชทำอะไรอยู่
การนาโชเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีบทบาทเพราะว่ามันยังเด็กอยู่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเสียงดัง
อาจจะเสียงไม่ดัง
น้อง
อาจจะแบบอาจจะไปเล่นกับรุ่นเดียวกันเองที่แบบ
เต้นตามแต่ไม่ร้องว่า แอบเต้น ยิ้วหลังรถ มันเป็นอะไรถึงบอกไงมันเพลงเยอะแยะไม่ร้องร้องนี่เนี่ยแม้โลกนี้จะล่มสลายรักฉันไม่มีจางหายล่วงเลยไปนานเท่าไรใจของฉันก็มีแต่เธอเนี่ยไม่เพลงนี้ไม่ร้องนะ
โอเคโอเค
ถามว่าเนื้อเพลงมันเหยียดยังไงครับแค่บอกว่าพ่อแม่มาจากประเทศนู้นประเทศนี้
ก็ไม่ได้มันก็เหมือนแบบไปล้อเลียนเขาว่า คุณพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้มันไม่เชิงล้อแต่คือมันไปพูดถึงเรื่องของเขาซึ่งมันเป็นเรื่องที่หลายเชื้อชาติมันผสมผสานอยู่ใน
เอาจริงๆถ้าเกิดพอมันเป็นการพูดถึงประเทศอื่นแล้วร้องแบบสนุกสนาน แบบเนี้ย
ไม่ได้แล้ว
มันก็รู้สึกว่าเหมือน
มันเหมือนกันแบบไม่เขาเรียกว่าแบบคุณเอา
เขามาล้อเล่นเหรออะไรน่าจะประมาณนั้นนะ
มันน่าจะเป็น
น่าจะเป็น
ใช่ใช่เพราะเหมือนอย่างตอนนั้นน่ะบาร์นาโดซิวาคุยกับเล่นกับใครไม่รู้แล้วก็มีเขาล้อเลียนท่าเดินของ ราฮิมสเตอร์ลิงที่เดินเหมือนแบบนี่หน่อยอ่ะทำท่าเดินเขาเล่นกันนะ
เล่นกัน
แต่ฟีฟ่าบอกไม่ได้ก็คือถือว่าคุณไปล้อเลียนเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นการบูลลี่
ผมมองว่าด้วยโลกฟุตบอลน่ะมันเป็นสากลด้วย
ใช่
มันเป็นสากลมันแล้วไม่แล้วอีกอย่างคือมันควรที่จะให้ความเคารพซึ่งกันและกันเพราะมันเหมือนเป็นแบบหลายเชื้อชาติถูกต้อง
เยาวชนเด็กๆดูอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ดี
ใช่ใช่มันเป็นตัวอย่างของมวลมนุษย์อ่ะ
ใช่
คุณขวัญชัยเหรอเขาบอกว่าเพลงมันมีเหยียดเรื่องเพศด้วยครับพี่
เห็นไหม
ใช่ไหม
มันก็หลายอย่างไงมันไม่ได้อ่ะ
เอ็นโซ่ไม่
แล้วมันไม่ร้องเพลงในแถวอเมริกาใต้เองไปล้อคนอื่นแต่มึงเล่นอย่างโคปามาหนูไหมเพิ่งแข่งโคปามาทำไมอ่ะ มันเรื่องนี้ผมว่าเรื่องใหญ่เพราะตอนนี้เขากำลังสืบสวนสอบสวนกันอย่างพอสมควรอย่างที่เมื่อกี้บอลบอกว่าตอนนี้คือประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาไล่รัฐมนตรีกระทรวงกีฬาของอาร์เจนออกเพราะว่ารัฐมนตรีกระทรวงกีฬาเนี่ยไปบอกให้เมสซี่เนี่ยออกมาขอโทษแทนเอนโซ
Why
ประธานาธิบดีเลยบอกว่าคุณเป็นใครเนี่ยคุณไปบอกแชมป์โลกให้ทำแบบนี้ได้ยังไงคุณไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเขาแบบนี้ทั้งนั้น ออกไป
Get out
การแสดงเป็นไง
การแสดงคุณได้
ไป
Maybe a big opportunity.